ไปตามกันต่อเรื่องนี้มีอยู่ว่ากับคำถามที่เราบอกว่าหมูหวานเนี่ยที่เขาใช้ทำน้ำพริกลงเรือเนี่ยที่มันเปลี่ยนสีเนี่ยเปลี่ยนสีได้เพราะน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าเขาใส่ซีอิ๊วลงไป
อ่า ค่ะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าอย่าลืมนะคะอันนี้คืออาหารสูตรโบราณชาววังค่ะ
อืม ใช่ถูกต้องค่ะแล้วทำไมน้ำพริกลงเรือถึงต้องสูตรชาววังด้วยเราเองจะไปหาคำตอบพร้อมๆกันกับน้องแหวนนะคะในเรื่องในช่วงของเรื่องนี้มีอยู่ว่าค่ะ
ค่ะ
ชอบเรียกหาจากพวกเด็กๆ
จากตอนที่แล้วที่เราได้ทราบกันแล้วค่ะว่าทำไมน้ำพริกนั้นต้องลงเรือ นั่นก็เพราะว่า
ไม่รู้ว่าชื่อน้ำพริกอะไรน้ำพริกที่ทำมันที่กินในเรือพอแม่ชมสดับท่านก็เลยตั้งชื่อว่าน้ำพริกลงเรือ
ชื่อเป็น แต่วันนี้ค่ะแหวนจะพาคุณผู้ชมมาลงครัวเผยสูตรไม่ลับฉบับชาววังกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมวัตถุดิบหลักๆที่ใช้ก็คือกระปิ กระเทียม พริกชี้ฟ้า น้ำปลา มะนาวหรือมะดัน กระเทียมดอง น้ำตาล ไข่เค็มดิบ ปลาดุกหรือปลาช่อน และหมูสามชั้น จากนั้นก็อย่าลืมมะเขือเปราะและผักชีตามสมควรค่ะ อาจารย์คะนี่เรามาเริ่มวิธีการทำหมูหวานกันก่อนเลย
ค่ะก่อนอื่นผัดน้ำตาลค่ะ
ซึ่งวิธีการทำหมูหวานนั้นก็เริ่มมาจากการนำน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ไปผัดก่อน ดูให้น้ำตาลเปลี่ยนสี จากนั้นจึงตามด้วยหมูสามชั้นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพราะว่าชาววังนั้นจะไม่รับประทานชิ้นใหญ่ๆ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลาและน้ำซุปลงไป แต่ที่สำคัญค่ะ อาจารย์บอกมาว่าสูตรชาววังนี้จะไม่ใส่ซีอิ๊ว เพราะสีน้ำตาลของหมูหวานนั้นจะมาจากน้ำตาลมะพร้าวแท้ เพราะอะไรไปฟังกันค่ะ
ถ้าน้ำตาลมะพร้าวไม่แท้เนี่ยเขาผสมน้ำตาลทรายเวลาทำแล้วหมูจะแข็งค่ะ
จากนั้นก็คั่นเวลาด้วยการนำปลาดุกหรือว่าปลาช่อนที่เตรียมไว้นะคะ สับให้ละเอียดก่อนนำไปตากแดดให้แห้ง เพราะอาจารย์บอกมาว่าเคล็ดลับนั่นก็คือ ยิ่งแห้งก็จะยิ่งกรอบและฟูค่ะ
นี่ค่ะสับคล่องแคล่วดีเนี่ย
ทำกับข้าวบ่อยมากค่ะอาจารย์ โดนนิ้วค่ะอาจารย์ เมื่อวัตถุดิบพร้อมก็ถึงขั้นตอนการตำน้ำพริกค่ะแหวนจึงขอรับอาสาเป็นลูกมืออาจารย์อัมพรศรีขอโชว์ฝีมือแม่สีเรือนกันสักหน่อยค่ะ ต่อไปก็ใส่
อันนี้เนื่องจากว่ากะปิเราย่างแห้งนะคะ
แดง ค่ะอาจารย์ตำคือนะคะ
จะตำลำบากมันฝืดเพราะนั้นเราจะใส่อันนี้ลงไปพริกแดงก่อนเพราะว่าพริกแดงอันนี้มีน้ำนะคะ
ค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยพริก กระเทียมไทย กุ้งแห้งบด น้ำตาลหม้อ แต่ว่าไม่ต้องมากนะคะ เพราะว่าเรามีความหวานจากหมูหวานด้วยค่ะ ตามด้วยน้ำปลาและปิดท้ายด้วยน้ำมะนาวค่ะ ก่อนที่จะนำไปผัดกับหมูหวาน หน้าตาก็ น่ารับประทานอย่างที่เห็นแล้วค่ะ ชิมไหมนะคะอาจารย์
นี่ให้มีไข่ติดด้วยได้คำใหญ่ก็ได้ค่ะ
ขอคำใหญ่ๆเลยนะคะอาจารย์
อ่าถ้าเติมเนี่ยอาจจะเติมมะนาวเล็กน้อย
ฟินเดอร์ อร่อยมากค่ะอาจารย์ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือทั้งหมดของสูตรตำรับตำราน้ำพริกลงเรือสูตรชาววังที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์อมพรศรีนะคะแล้วก็น้องๆสาขาคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาทุกๆคนค่ะที่มาร่วมลงไม้ลงมือทำให้เกิดน้ำพริกลงเรือที่แสนอร่อยในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้แหวนต้องลาไปก่อนค่ะสุทธิชัยแก้วขาวถ่ายภาพเยาวนัทเจียรัตน์ดำรงรัศมีทีมข่าวสังคม ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ รายงานค่ะ อร่อยเจ้าค่ะ เย้